สวัสดีค่ะ วันนี้ปูมีห้องมาแนะนำนะคะ ขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำที่ Ladda condo view ค่ะ แล้วก็เป็นห้องวิวทะเลนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปชมด้านนอกกันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ เราก็จะมีโซฟาไว้ให้นะคะ ส่วนห้องรับแขกนี้ก็จะเป็นวิวเมืองค่ะ มองเห็นเมืองของศรีราชานะคะ แล้วเราก็จะมีโต๊ะทานอาหารนะคะ ไว้ในห้อง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นครัวนะคะ มีประตูปิดให้เป็นสัดส่วนค่ะ ส่วนนี้ก็จะมีตู้เย็นไมโครเวฟ แล้วก็เครื่องซักผ้าให้นะคะ นี้เราจะไปดูอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ ก็จะเป็นวิวทะเล ในห้องเราก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งให้นะคะ แล้วก็มีแอร์ให้ จะมีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็น shower อย่างนี้นะคะ จะไม่มีอ่างอาบน้ำให้นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ วิวทะเลเหมือนกัน ก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้นะคะ ในนี้ ก็มีประตู ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งให้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ชมห้องไปแล้ว ถ้าสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทร 091-255-4597 ปูนะคะ ขอบคุณค่ะ